เสียงชัดเจน ภาพชัดเจนบอกกันเนอะ เดี๋ยวกินยาก่อน อมยาแก้ไอก่อน ความจริงผมประชาสัมพันธ์ไว้ว่า ผมจะพูดไม่ใช่จะไลฟ์สดตอนประมาณ 2 ทุ่มเนาะ แต่นี่ลองระบบก่อนนะครับ เพื่อมีใครเข้ามาชมก่อน คิดว่าตอนนี้คงจะหลายคนคงก็ถ้าคนทำโอนี่ยังบ่เลิกเรื่องเนาะ ทำโอทีอย่างนี้นะ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับผม คงจะไลฟ์ไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าเดี๋ยวคงวิดีโอก็จะต้องเอาลงในอัปโหลดเป็นวิดีโออยู่แล้วเนาะ <coughs> อู้กันไปก่อนนะครับ อู้กันไปเรื่อยๆ รอคนก่อน เพราะว่าเราบอกไว้ว่าเราจะไลฟ์สดตอน 2 ทุ่ม แต่เรามาก่อนนะครับผม <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม ทักทายและแชท อันนี้ข้อความไหมเหรอ อ๋อ โอเค อันนี้ข้อความ ถ้ามันไกลก็อย่าพอบ่ค่อยหันนะมาเนาะ เข้ามานะครับ เข้ามากันก่อน วันนี้ยังไม่มีหัวข้อนะครับ ว่าจะไลฟ์เรื่องอย่างไร แต่ว่าเข้ามากันก่อน เดี๋ยวมาอู้กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวหัวข้อตามมาทีหลังครับ อันนี้เป็นแชทเนาะ โอเค พอดีโทรศัพท์แหมเครื่องนึ่งบ่ได้ชาร์จแบตไว้ครับ ก็เลยถ้าไผเม้น ไผคอมเมนต์มาคงจะอ่านได้บ่ได้ดีพอสมควรเนาะ ทักทายทุกเสียงทุกสายนะครับ จะได้กันก่อนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ คุณอะไรอย่างนะ KAIPA อ่านว่าอย่างไร สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน หลายคนก็คุ้นกันดีนะครับ คนที่คอมเมนต์บ่อยๆ ผมก็จะจำชื่อในนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเมินเม้นเตื้อก็ ถ้าคนตั้งอยู่กันตั้งแต่มาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วก็ยังพอจำได้อยู่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี นี่เราจะต้องยังไง ต้องปัดอันนี้ ผมใจ โอ้ ไม่ไหนเฮีย อ๋อ อันนี้แชทสด เรื่องผี FC จากแพร่ อ๋อ ไก่ป่าครับ อ๋อ อ่านว่าไก่ป่าเลยเนาะ ครับผม เรื่องผี โอ้ เรื่องผีนี่ความจริงมีเยอะขนาดเลยเนอะ ประสบการณ์จากคนเฒ่าคนแก่เล่า แล้วก็แต่ก่อนหมู่บ้านมันเป็นชนบทเนาะ ชนบทนี่ผีแต่ก่อนค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับวิถีชีวิตคนชนบทมากๆ เลยนะครับ เอา คอมเมนต์หาย สวัสดีคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ่ได้ผ่อคลิปอาจารย์เมินละ ผมก็บ่ได้ลงเมินเหมือนกันครับ <laughs> สวัสดีครับ อะหยัง ผมตามหันทักครับ มันอย่ามาหายไปคนเดียวไอ้ก็คอมเมนต์น่ะ คุณกัญญารัตน์นะครับผม ตอนนี้คนดูซาวไป เดี๋ยวก่อน หลังคราวที่แล้วนะครับ ที่ไลฟ์สดไปอู้เรื่องว่านเรื่องอะไรอย่างต่างๆนะ มีคนถามน้ำมันว่านที่ผมออกชุดนั้นนะครับ น้ำมันเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วทีนี้มีคนถามเข้ามาเนาะว่ายังเหลืออยู่ก่อน เหลือนะครับ เหลือประมาณสัก บ่ถึง 10 นะครับ ประมาณสัก 8 7 8 ขวดเนี่ยครับ เดี๋ยวแกะพอ เดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องผีกัน สนองตอบต่อความต้องการของ FC สายนักรักหน่อย <laughs> สายเสน่ห์เมตตาเนาะ อันนี้ความจริงผมออกเมินแล้วนะครับ ถ้าติดตามคลิปมาตั้งแต่แรกก็น่าจะหันละ แต่ว่าชุดนี้มันเหลือแล้วผมก็มีเวลาได้ลงด้วยเนาะ ก็เลยเอามาประชาสัมพันธ์กันให้หน่อย อันนี้เป็นน้ำมันว่านนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของว่านไก่แดงด้วยเนาะ เจ้าว่านไก่แดงขอโทษ ว่านดอกทองลืมไป มีส่วนผสมของว่านดอกทองด้วยแล้วก็มันเป็น <coughs> ว่านเสน่ห์สายขาวนะครับบ่ได้มีส่วนผสมที่เป็นวัตถุอาถรรพ์เนาะ หลักๆส่วนใหญ่จะเป็นหัวเชื้อน้ำมันเก่า แล้วก็สีผึ้งเก่าที่เป็นของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็เอามาหุงเพิ่มกับว่านด้านสายเสน่ห์เนาะ แล้วก็มีอะไรอย่างก็ อิน ซึ่งแกะจากไม้รักตายพายนะครับผม อินแกะจากไม้รักตายพายนะครับ ก็เพื่อนเขาว่าไม้รักตายพายนี่มันจะมีอิทธิคุณในตัวเพื่อนเขาว่าของธนจิตนะครับ แล้วก็มีโอ้ใครโทรมาเนี่ยมาครับเดิมครับเดิมแล้วก็มีตะกรุดเงินนะครับผม ตะกรุดเงิน ด้านในนี้นะครับผม ผมเปิดให้บูชาไปจัดเมินละนะ วิธีการใช้ก็สำหรับคนที่บูชาไปก็จะมีกระดาษนี่นะครับ มีกระดาษแบบนี้นะครับ เป็นเพื่อนเขาใบสอใบฝอยนะ แล้วเขาก็อาจจะเอาแต้มสะดือ ถ้าจะเอาไปใจทางด้านเสน่ห์อย่างนี้นะครับผม แล้วก็มีคาถากำกับให้ใครสนใจก็เหลือประมาณอยู่ 7-8 ขวดนะครับ มันจะมีที่สีแดงเข้มที่ประมาณอยู่ที่เหลืออยู่นะ ประมาณ 8 ขวดแล้วก็มีสีจางๆนี่เห็น 4 ขวดนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าใครอยากจะ บูชาก็เดี๋ยวผมจะหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วนะ ในข้อความในเมนต์นะผมจะ ฝาก ID Line ไปให้นะครับผม ติดตามดูมานานแล้วคุณกัญญารัตน์นะครับผม ที่ว่าไปปะโบราณสถานเป็นแนวกำแพงหันหายไปละ เป็นแนวกำแพง คลิปเก่ามาแล้วมีกรมศิลปากรไปพอมีนักโบราณคดีมาดูนะครับแต่ว่าเปิ้นประเมินแล้วคือว่า งานที่อื่นเปิ้นใหญ่กว่านี้ครับเปิ้นเลยต้องออกไป อันนี้อู้ถึงวัดเก่านะครับ สำหรับคนที่ติดตามมาเมินเรื่องวัดเก่าที่เป็นเมืองร้างแนวกำแพงร้างน่ะ ผมได้ไป นำ ติดต่อทางอาจารย์ที่เปิ้นทำงานเกี่ยวกับโบราณคดีนะครับ มาพิสูจน์มาดูอย่างต่างๆนะครับเปิ้นก็บอกว่า มันก็เก่ามากแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยงานที่ขุดที่อื่นเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ น่าค้นคว้ากว่านี้นะครับ เปิ้นก็เลยต้องคือด้วยงบประมาณด้วยปัจจัยอย่างต่างๆเนี่ยเปิ้นต้องไปทำที่มันสำคัญแล้วก็น่าตื่นเต้นกว่านี้ก่อน แต่อันนี้ก็เปิ้นก็ห้ามไว้พิจารณาเหมือนกันเนาะ <coughs> นะครับก็เลยเดี๋ยวก็ว่ากันแหมกำ ผมติดโควิดมา ถ้ารวม ตั้งแต่ติดเราก็หายแล้วก็ระยะจากเริ่มเป็นเรามาถึงประเดี๋ยวนี้ประมาณเดือนพอดีนะครับก็ยังมีอาการไออยู่เหมือนแล้วก็เป็นเหมือนภูมิแพ้นะครับ นั่นแหละ ลองเพราะแต่มันมีไข้อย่างสักอย่างนะครับแบบปวดแบบเจ็บอย่างสักอย่างครับ กับแต่ก็ไปถามหลายคนแล้วก็ไปค้นคว้าดูเพิ่นก็บอกว่าเป็นปกติเพราะบางท่านก็ เป็น ประมาณเดือนนี่แหละไอได้ประมาณเดือนหลังจากเดือนมันก็จะเริ่มหายนะครับ <coughs> จะให้เล่าเรื่องผีจริงๆจะเล่าเรื่องผีเรื่องอย่างดี เดี๋ยวผมคิดก่อนเนอะ เรื่องผีนะครับเอาเนาะ อะไรอย่างนะเสียงอย่างนะ จะเล่าแล้วนะเรื่องผี รอบนี้จะเล่าเรื่องผี ย้อนไปในหมู่บ้านของผมนะครับหมู่บ้านมีซะป๊ะเนี่ยย้อนไปประมาณ ต้อง30 ปีครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังเป็นละอ่อนอยู่เนาะประมาณ30 ปีที่แล้ว บ้านนี่ก็ยังบ่ได้เจริญอะไรอย่างมากมายนะครับแล้วก็ ตอนนั้นการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างบ่มีเนาะโทรศัพท์บ่มีเลยนะครับแล้วก็ มันก็ยังเป็นบ้านป่าซึ่งก็มีแค่บ่กี่หลังคาเรือนนะครับ ก็ตอนนั้นปัญหาเรื่องยาเสพติดนี่ค่อนข้างจะเยอะมากประมาณ30 ปีที่แล้วนี่นะ เหตุเกิดก็คือบริเวณรอบหมู่บ้านของ มีซะป๊ะนะมันจะเป็นป่าเป็นเขาเป็นดอยนะครับ แล้วทีนี้มันก็เส้นทางบางจุดเนี่ยในสมัยนั้นเป็นเส้นทางลำเลียงที่ มดงานต่างๆที่เขาจะขนแบกเป้มานะครับเพื่อขนยาเสพติดผิดกฎหมายนะ ผ่านมาทางป่าทางดอยทางเขาเนี่ยเพื่อเอามาส่งให้ เครือข่ายเนาะเรียกว่าเครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วเพิ่นก็ผ่านมาในป่า แล้วทีนี้นะครับ ความจริงตำรวจเพิ่นก็สืบทราบเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สืบทราบมาเมินละแต่ว่า เพิ่นก็ยังจับบ่ได้เนาะแต่เพิ่นก็ได้ข้อมูลพอสมควร เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเป็นตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับมันจะเป็นภูเขาสองลูก อยู่แบบคล้ายๆแบบขนานกันลงมานะครับแล้วช่องทางระหว่างภูเขาเนี่ย มันจะเป็นทางเดินเนาะ ทางเดินที่ชาวบ้านใช้หาของป่าอย่างต่างๆแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่นะครับ ได้มาดักซุ่มบริเวณบนดอยด้วยนะซ้ายขวาเลย แล้วก็ทีเนี้ย หมู่ที่หมดงานนะครับที่ลำเลียงยาเสพติดมาเนี่ย ก็ขนยาเสพติดมานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาผ่านช่องนั้น โดยมีสายสืบเนี่ยแฝงตัวมาในกลุ่มมดงานนั้นตัวเองนะ มี หมู่ขนยาเนี่ยเพิ่นจะแบกเป้นะครับและในเป้เนี่ยจะเหมือนเป้ทหารนะครับ บรรจุยาเสพติดจำนวนมากประมาณ 3-4 เป้นะครับ แล้วก็มีสายสืบเนี่ย ที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของ ฝั่งที่ขนยานั่นนะ เปิ้นมาถึงขั้นปุ๊บแต่เปิ้นมีสัญญาณกันเนอะ พอมาถึงขั้นตอนนั้นมาประมาณ4คนครับ พอหลังจากที่มาถึงจุดนัดหมายนั่นนะ โดยที่คนที่ขนยานี่หมอฮู้เลยบ่ได้ฮู้ตัวอย่างมาก่อนแต่เจ้าหน้าที่เนี่ย อาวุธครบมือนะครับอาวุธหนักทั้งนั้น M16 อย่างต่างๆเนี่ย คืออยู่ขนาบสองข้างเลยเนี่ยลักษณะดอยมันจะเป็นห้องห้วยลงมาเนาะแล้วทางเดินมาอยู่ตรงกลางเลยครับคือ มันสามารถจะหนีไปได้อู้ง่ายๆก็คืออยู่ตรงกลางระหว่าง ซุ้มปืนสองข้างเลยนะครับเจ้าหน้าที่เยอะมากหลายสิบครับ พอมาถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บ เจ้าหน้าที่ยิงขึ้นฟ้าก่อนเพื่อให้สายที่อยู่ในนั้นหูตัวนะครับ เสียงปืนแตกตุ้ม คนที่เป็นสายวิ่งย้อนกลับหลังเพราะตกลงกันแล้วว่าถ้าวิ่งคนที่วิ่งย้อนกลับหลังเนี่ยคือเป็นสายห้ามยิงนะครับ แต่แหม3คนที่เหลือเนี่ยบ่ได้หูสัญญาณแล้วก็ บ่ได้หูรหัสนี้เนาะ เปิ้นก็ยิงต่อสู้ครับ ยิงต่อสู้ตำรวจกับทหารนะครับผม โอ้ ใช้เวลาประมาณอู้ถึงปะทะกันแท้ๆนี่ประมาณ10 นาทีนะครับแต่ว่า กว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ก็เป็นเกินชั่วโมงเหมือนกันนะครับ <coughs> เกือบชั่วโมงนะ ปรากฏว่า3คนนั้นตายหมดนะครับเสียชีวิตในพื้นที่ในบริเวณนั้นหมดยึดยาเสพติดได้3เป้นะครับแล้วก็ โอ้ตายแบบสยดสยองเลยนะครับกลางป่าเลยแล้วก็เป็นเส้นทางที่เขาต้องผ่านชาวบ้านเนี่ยต้องผ่านไปหาของป่าอย่างต่างๆนะครับผม พอเรื่องคดีความอย่างต่างๆหายไปแล้วเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กลับไป แต่ชาวบ้านยังต้องอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ทางผ่านเพื่อชาวบ้านเนี่ยจะเดินทางไปหาของป่าอย่างต่างๆนี่เนาะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีเหตุครับ พอถึงหน้าฝนนะครับ มันเป็นหน้าฝนพอดีตอนนั้นอ่ะ เชื่อแล้วครับตอนนั้นลุงดำเนี่ย ไปหาของป่าตอนนั้นกฎหมายก็ยังมาเที่ยงอยู่เนาะลุงดำยังแบกปืนบัตรแก๊ปเนี่ยปืนอีแก๊ปเนี่ยนะเข้าไปเซาะเฮ็ดเซาะอะไรอย่างนี้เนาะ และแกก็ผ่านมาจุดนั้นตัวนะครับก่อนหน้าที่คาราวานของยาเสพติดนั่นจะมานะลุงดำนะครับพ่อผมเนี่ยแบกปืนผ่านตรงนั้นนะครับ ดีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเข้าใจผิดว่าลุงดำนี่เป็น กลุ่มเดียวกับคนที่ขนยานี่อันนี้ตายมาได้นะครับเพราะว่า ลุงดำบอกว่า หลังจากที่เดินผ่านจุดนั้นไปถึงบ้านยังบ่ตันได้หนังเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงปืนแตกหลายเป็นว่าเป็นกันเป็นร้อยๆนั่นนะครับ ลุงดำก็เลยว่า พอเปิ้นเคลียร์พื้นที่อย่างเสร็จวันหลังลุงดำกลับไปดูปรากฏว่าจุดที่เปิ้นวิสามันนะครับเป็นจุดที่ลุงดำเนี่ยไปนั่งถ่ายนะครับ ไป <laughs> กินข้าวเลยขออภัยเลย แกไปนั่งถ่ายตรงนั้นนะครับนั่งถ่ายนับเนี่ยนะ เสร็จเรียบร้อยก็คือแกขึ้นในใจอ๋อตอนนั่งถ่ายเนี่ยคือเจ้าหน้าที่อยู่สองฝั่งเนี่ย ก็คือเห็นลุงดำหมดนะครับตอนนั่งถ่ายนะครับ แล้วก็แกคือหมายความว่าถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นมามีเป้าหมายใหญ่คือกลุ่มยาเสพติดเนี่ยตอนนั้นลุงดำก็คิดว่าน่าจะโดนจับในเรื่องของ ปืนเนาะปืนผิดกฎหมายเมื่อก่อนคนบ้านป่าก็จะมีปืน ตอนนั้นก็ยังแบบปราบปรามซะนะครับเพิ่นอารมณ์อร่วยเพราะว่าเจ้าบ้านมันก็มีวิถีชีวิตในการล่าสัตว์อะไรอย่างนี้เนาะ <coughs> พอจบเรื่องเคลียร์เรื่องยาเสพติดอย่างเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้เข้าเรื่องลี้ลับละนะ หลังโอ้ไอติ๊ก <coughs> หลังจากนะครับหลังจาก เหตุการณ์นี้ผ่านไปเนาะเจ้าบ้านก็ใช้ชีวิตเป็นปกติแต่ก็บ่มีภัยผ่านไปจุดนั้นเมินขนาดนะครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเขาจะอ่อนไหวในเรื่องของผีสางแล้วก็สิ่งลี้ลับอย่างเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านวันผ่านปีผ่านไปเนี่ยเจ้าบ้านก็กลับไปหากินอย่างเก่าครับ มีแม่หญิงคนหนึ่งนะครับไปหาของป่าบริเวณที่ต้องใช้เส้นทางนั้นนะครับเดินทางผ่านไป เรียบร้อยแล้วเนี่ย พอกลับมาไปหาเห็ดหาหน่อไม้อ่ะ พอ ผ่านจุดที่เปิ้นวิสามัญคนร้ายตายนะครับ เปิ้นก็ กลับมาสู่บ้าน ปรากฏว่ายังบ่ทันข้ามคืนนะครับ เปิ้นป่วยครับ ป่วยบริเวณขาเปิ้นเนี่ยบ่สามารถจะเดินได้เลยเหมือนเป็นแบบมีอาการเจ็บป่วยบริเวณขาโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับทั้งที่บ่ได้มีอุบัติเหตุมีอย่างสักอย่างแค่เดินผ่านไปจุดนั้นแล้วกลับมาปุ๊บ ปรากฏว่าเดินบ่ได้ครับผม ไปหาหมอไปหารักษาที่ไหนก็บ่หายนะครับก็เลยต้องใช้วิธีสุดท้ายนั่นก็คือ ไปหาหมอดูหรือว่าทางบ้านเพิ่นก็ว่าอาจจะไปลงเมื่อนะครับไปดูเมื่อหรือว่าหาหมอดูเนี่ย หมอดูตรวจดูแล้วปรากฏว่าแกไปเดินลัดตรงที่เพิ่นวิสามัญคนร้ายนั่นนะครับ แล้วเลือดนะครับเลือดของคนร้ายนั่นน่ะ มันติดขาแกเพิ่นฮ้องว่าต้องอาถรรพ์นะโตคืดนั่นนะครับ คนล้านนาเพิ่นฮ้องว่าโตคืดนะแต่ว่า ภาษาภาคกลางเพิ่นก็ฮ้องต้องอาถรรพ์ มันเป็นความเชื่อของเจ้าบ้านนะครับใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่า พอไปตกด้วยแรงอาฆาตของหมู่นั้นของผีไตโหงสามตนที่ว่ามันแบกเป้ขนยาเสพติดมาแล้วโดนวิสามัญนั่นน่ะ ก็ทำให้คนเจ็บป่วยนะครับซึ่งชาวบ้านที่ไปหากินในป่าที่ผ่านไปบริเวณนั้นน่ะแล้ว เลือดที่ติดอยู่ตามใบไม้ใบอย่างเนี้ยมันก็โดนใส่ขาของ ปี้คนหนึ่งนะครับที่ไปหาของป่าปรากฏว่าป่วยหนักนะครับ เดินมาได้เลยก็เลยไปดูเมื่อดูอย่างปุ๊บเปิ้ลก็ถามนะครับว่าจะแย่อย่างไรก็เลยจำเป็นจะต้องเลี้ยงนะครับส่วนมากผีไตโหงเนี่ย มันก็จะเอาไก่เอาเหล้าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ร่างทรงหรือว่าหมอดูเนี่ยเปิ้ลก็บอกให้เอาไก่ ทางบ้านก็จะใช้ไก่ต้ม2ตัวนะครับแล้วก็ใช้ เหล้าขาว1ขวดเพื่อเอาไปเส้นบริเวณนั้นนะครับ คนที่ไปต้องอาถรรพ์ตรงนั้นถึงหายป่วยนะครับหายป่วยแล้วก็กลับมาเดินได้ปกติแต่ก็บ่กล้าเดินไปจุดนั้น อีกเลยนะครับจนถึงวันนี้ก็ยังบ่กล้าไปนะครับพี่คนนั้นผ่านมาแล้ว30ปีนะครับแต่ว่าชาวบ้านคนอื่นก็ยังไปได้อยู่ซึ่ง หลังๆมาตอนประมาณ30ปีให้หลังเนี่ย ก็บ่มีใครเจอผีนะครับตรงนั้นแต่ว่า หลังจากที่เหตุการณ์ย้อนไปนิดหนึ่งเหตุการณ์ที่ปีนี้โดนแล้วและหายแล้วก็ยังมีคนเจอผีเห็นนะครับ <coughs> คือ มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ท่านหนึ่งนะครับผม อยู่ในบริเวณหมู่บ้านเนี่ยอันนี้มีวิชาอาคมพอสมควรเลยนะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตัวแล้วก็เพื่อลาดตระเวนกลางคืนนะครับเป็นคืนเดือนหงายอย่างนี้แหละแล้วก็ เป็นหน้าหนาวหน้าฮ้อนตัวเหมือนหน้าฝนนะครับเพราะว่าฟ้ามันโปร่งมันใสอย่างเปิ้ลก็ เดินไปลาดตระเวนเพื่อไปดู อาจจะมีคนมาลักลอบตัดไม้อย่างเงี้ยเปิ้ลก็จะลาดตระเวนนอนในกลางคืนนะครับปรากฏว่านะครับในขณะที่เปิ้ลลาดตระเวนอยู่ปกติเปิ้ลก็เดินอยู่บริเวณนั้นอ่ะเปิ้ลก็บ่ได้เจออย่างนะครับแต่พอหลังจากมีเหตุการณ์วิสามัญเกิดขึ้นเนี่ยเปิ้ลเล่าให้ฟังว่าเปิ้ลผ่านไปบริเวณนั้นเนี่ย ยังบ่ได้เข้าไปใกล้นะครับเดินไกลๆนะเปิ้ลหาลูกไฟนะครับเปิ้ลว่า ลูกไฟอยู่ตอนนั้นอยู่ไกลๆมันก็ยังลูกน้อยอยู่เนาะก็สงสัยด้วยแกเป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่แล้วเนี่ยแกก็บ่ได้กลัวนะครับ แกก็เลยเดินเข้าพยายามจะเข้าไปใกล้เพื่อจะไปดูว่ามันเป็นลูกไฟอย่างลอยขึ้นมานะครับ พอไปใกล้บริเวณนะครับ ลูกไฟจากที่มันน้อยๆมันก็ขยายใหญ่ออกใหญ่ออกนะครับ ไปดูใกล้ๆ ก็ใหญ่ออกเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บแกก็ไปดูปรากฏว่านะครับลูกไฟนั้นขยายใหญ่เท่ากระด้งเลยครับ ใหญ่มากๆแล้วยังบัดตันได้อย่างเตือนนะครับมันไล่ครับมันลอยอยู่บนอากาศนี่นะ มันลอยอยู่บนอากาศแล้วมันไล่มันลอยไล่เหมือนเครื่องบินครับไล่อย่างนี้นะ มันไล่ ลุงที่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยก็วิ่งหนีครับวิ่งวิ่งวิ่งโอ้แล้ววิ่งในป่าคิดดูครับว่ามันอันตรายแค่ไหนบางทีอาจจะไปจนใส่หินใส่ต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้แหลมๆหรือบางอันอาจจะตกห้วยได้รับบาดเจ็บหรือถึงขั้น คอหักเสียชีวิตได้เนาะแต่แกก็วิ่งนะครับวิ่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแกไปหลบอยู่ก้อนหินแกบอกมันมีก้อนหินใหญ่ๆมากท่วมหัวเนี่ยแกไปหลบนะครับแต่ยังตอนนั้นยังหมอหู้นะว่าเป็นอะไรอย่างครับ พอไปหลบแล้วแกแอบดูครับ แอบดูปุ๊บเนี่ย มันบ่ใจ้แค่ ลูกไฟธรรมดาธรรมดาที่เป็นลูกกลมๆนะครับมีไฟ แต่มันลักษณะเหมือนตาคนครับแต่มันใหญ่มากเท่ากระด้งเนี่ย เป็นตามีตาดำมีแววตาแล้วก็มีเส้นเลือดอย่างหมดนะ แล้วก็มีลูกบอลไฟนั่นน่ะก็มีสิ่งที่ห้อยลงไปด้านหลังเหมือนกับเส้นประสาทนะครับเส้นประสาทตานึกภาพออกก่อนเอาลองนึกภาพเอาว่า มีลูกไฟขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าลูกไฟสว่างนะมันก็เรืองๆนะครับขนาดเท่ากระด้งเนาะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมีลักษณะเหมือนลูกตาคนที่ถลนออกมานี่นะ แล้วมีเส้นประสาทห้อยอยู่ครับแล้ววิ่งไล่แกคือดูครับว่ามันลอยวิ่งไล่แกแกวิ่งมาโอ้โห แต่แกก็มีวิชาอาคมพอสมควรนะครับพอแกก็เงียบไว้เนาะแกก็มีปืนมีอย่างนั้นแต่แกก็ไม่ได้ยิงเนาะ แล้วทีนี้พอแกหลบอยู่สักพักมันก็หายไปเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ลุงคนนั้นนี่ก็ถึงถ้าเป็นเขาก็คือจับไข้หัวโกนเลยแหละครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับรูปลักษณ์มันเนาะมันเหมือนกับลูกตา วิ่งได้ลอยได้นี่แหละแต่ว่า มันมีขนาดใหญ่มากครับเท่ากระด้งแกบอกนะครับ แล้วแกก็ไปสืบทราบที่หลังว่ามันเกิดเหตุได้ใดเพราะว่า มันน่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าลักษณะผีวิญญาณอะไรอย่างต่างๆแถบนี้มันมีลักษณะนี้นะครับมันไม่ใช่ผีกระสือไม่ใช่อย่างสักอย่างแล้วมันมี ผีลักษณะนี้ได้อย่างไรไปสอบถามปรากฏว่าตอนที่เพิ่นวิสามัญคนร้ายตายสามศพในส่วนของคนที่ขนยานะครับ มีอยู่คนหนึ่งโดน M16 ยิงเข้าไปถึงตัวถึงหัว ถึงตัวถึงหัวนี่นะครับยิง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 ปุ๊บ ลูกตานี่ถลนออกมาครับไม่ใช่ถลนละมันคือมันหลุดออกมาเลยครับมันซดออกมาเลยนะลูกกระตาเนี่ยมันก็ซดออกมาเลยซดออกมากองอยู่ นั่นนะครับ ก็เลยทำให้สันนิษฐานได้ว่า ตนที่มาหลอกลุงที่เป็นป่าไม้ลุงที่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยก็คือไอ้ตนที่มันโดนยิงวิสามัญแบบ ลูกกระตาหลุดออกมาอยู่ข้างนอกนั่นนะครับ นี่แหละก็เป็นเรื่องเล่า อันนี้เป็นข่าวเป็นเรื่องแบบ ตื่นเต้นในหมู่บ้านในช่วงนั้นเลยนะครับถือว่า ในบริเวณใกล้ๆนั้นนี่แทบจะไม่มีใครย่างกายไปจุดนั้นเลยนะครับ ก็และหลังจากนี้อ่ะ <coughs> ผ่านมาจัดเมินมากันนะอันนี้ผมเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วเป็นวัยรุ่นขึ้นมาได้สัก13 14เนี่ยครับ แล้วก็ไปตัวลุงดำนั่นแหละไปตัวลุงดำเพื่อจะไปหาเห็ดนะครับแถวนั้นมันเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปหาเห็ดพวกน้องว่าเห็ดลมหรือว่าเห็ดหอมนั่นนะครับ ก็เดินขาไปแบบเป็นอย่างครับไปเจ้าขนาดเลยนะหน้าเห็ดนี่มันเป็นหน้าฝนนะครับคุณผู้ชม ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ชื้นเปียกนะครับอับชื้นเปียกแล้วก็ มันครึ้มครับมันไม่ได้มีแดดสว่างแล้วก็ในป่าลึกเนี่ยถ้า เมฆบังนิดเดียวเนี่ยมันมืดเหมือนกลางคืนเลยเนาะขาไปมันเป็นอย่างแล้วได้เห็ดนักตัวนะครับได้เห็ดเยอะมากๆเลย คือถ้าไผ่เคยไปหาเห็ดป่าเนี่ยถ้าไปเจอเห็ดลมนะครับ เขาได้กินมันเนี่ยโอ้โหเขาจะหิวเข้าเลยครับเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากมันห้องเห็ดลมเนาะ ขาไปแบบเป็นนะครับ ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ 13-14 นี่แหละ ขาปิ๊กมาลุงดำเดินนำหน้า ผมเดินตัวหลังนะครับ เดินมาปกติเดินจากออกจากป่ามามีปัญหาอย่างสักอย่างพอมาผ่านบริเวณนั้นอ่ะซึ่งตอนแรกผมก็บอกฮู้นะตอนเป็นละอ่อนยังบอกฮู้ว่าเป็นจุดนั้นอ่ะว่าที่ว่าเพื่อนวิสามัญกันเนี่ย พอผ่านมาจุดนั้นครับลุงดำผ่านไปก่อน ผมเดินตัวก้น มันมีเสียงมันมีลมอะครับเหมือนคนเป่าหูเขา เนี่ยครับ ปุ๊บคือมันเหมือนใช่เสียงกิ่งไม้ดีดหรือว่าใช่แมลงนะครับมันเหมือนคนเป่าหูกันนี่แหละ เนี่ยครับ เนี่ยผมก็เลียวไปเนาะมันมีอย่างสักอย่างครับโอ้โห ดีนะครับถ้าไปคนเดียวนี่ผมจะเกิดอย่างขึ้นนะครับ ผมไปกับพ่อผมแต่ด้วยที่ว่าเขาก็คือ หนึ่งมีกู้เนาะพ่อยังอยู่ก็เลยบ่เรื่องกลัวนี่ก็บ่ค่อยจะได้แต่มันเป็นมิ่งมากกว่าครับคือมันโมโหมากกว่าที่ว่า มึงเป็นไผมาเล่นกูอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่าความจริงแล้วผมก็ได้ ร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับ คาถาเรื่องการผีเนี่ยตั้งแต่อายุ9 ขวบเนาะกับปู่ของผมนะครับกับอุ้ยของผมนี่นะเขาก็ได้เรียนมาพ่องแล้วไอ้กันแต่ในใจแต่ไม่ได้ออกปากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอู้ไปเดี๋ยวกลัวลุงดำแกจะตื่นเต้นนี่เนาะก็เลยบอกอู้สักคำ ก็ขึ้นในใจว่าเดี๋ยวออกป่าไปก่อนออกป่าไปเดี๋ยวจะเล่าให้ลุงดำฟังแต่ว่าในใจอะ ระลึกบริกรรมคาถาอยู่แล้วนะครับ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่า จะใช้คาถาจ้างน้ำบทเอกเพราะว่า ปู่ผมเนี่ยบอกว่าบทเนี่ย จะเป็นบทที่เอกสุดๆของปู่เพราะว่าแกจะใช้เวลามีคนผีเข้าอย่างมาแกใช้บทนี้ทำน้ำมนต์ให้ คนไข้ที่โดนผีเข้ามากินตอนนั้นนะแล้วเสร็จเรียบร้อยนะมันก็จะเป็นบทที่เก่งมากๆนะครับ ผมความยาวของคาถาบทนี้ประมาณ1หน้า A4 นะครับผมใช้เวลาแค่ ตอน9 ขวบนั่นนะผมใช้เวลาแค่ครึ่งวันหาเข้าตอนเดียวเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวันนี่ท่องแล้วก็จำได้หมดเลยนะครับและถึงวันนี้ก็ยังได้ถึงบ่ลืม เป็นบทที่การผีที่ผมใช้เป็นบทหลักๆเลยเนี่ยก็บริกรรมในใจเนาะ แล้วก็ออกแปลมาปุ๊บก็เล่าให้ลุงดำฟัง แล้วลุงดำก็มาเฉลยว่าตรงนั้นอ่ะเป็นจุดที่เปิ้นวิสามัญคนร้ายเกี่ยวกับการ ขนยาเสพติดตายตรงนั้นนะครับผม <coughs> นั่นแหละก็ประมาณนี้ มี3เหตุการณ์ แล้วเป็นเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอด้วยตัวเองเนี่ย1เหตุการณ์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับโอ้เมินจันเมินแล้วนะ24 นาทีละอู้คำเดียวไปได้เพราะอู้เรื่องผีนะมันยิ่งอู้ยิ่งม่วนนะครับ ผมมีเรื่องผีหลายอย่างกันที่ว่าจะมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่า จะแยกเป็นคลิปๆเอาแล้วก็ จะพยายามจะเสาะหาข้อมูลให้มันเยอะๆที่สุดให้หลายๆเหตุการณ์มาก่อนแล้วก็เอามาเล่าอันมันบ่ยาวนะครับเนาะ วันนี้ก็โอ้โห มีคนดู52คนแต่ว่าคลิปนี้หลังจากที่ผมลงไลฟ์แล้วนะครับผมจะ อัดเป็นผมจะโหลดเป็นวิดีโอแล้วก็เอาลงในช่องถ้าไผ่มาบัตตันช่วงแรกก็ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผม <coughs> ใผมาบ่ตัน ตะกี้ผมอู้ถึงเรื่องน้ำมันนะครับ ตี้ต๋อนเฮาไลฟ์สดรอบแล้วเนี่ย อู้ถึงเรื่องว่านดอกทอง เปิ้นก็ถามถึงเรื่อง อยากได้น้ำมันว่านดอกทองนี่นะครับ ชุดที่ผมออกคราวที่แล้วจ๋ำได้ก็ประมาณ 50-60 ขวดนะ เหลือ 8 ขวดนะครับ ถ้าใผอยากได้นะครับ น้ำมันเสน่ห์ ไม่ใช่สายดำนะครับ เป็นสายขาว ใจ๊บ่ได้ใจ๊ส่วนผสมของวัตถุอาถรรพ์นะครับผม ก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรจดนะครับ เอาไลน์ดีกว่าเนาะ เอาไลน์ ID ดีกว่า LAN นะครับ NAPAYAK นะครับ ล้านนาพยัคฆ์นะครับผม หรือว่าเฮาจะต้องเขียนก่อ ต้องเขียนใส่กระดาษก่อ A4 มีก่อนี่ ผมต้องเขียนก็ได้ เดี๋ยวไปผ่อในคอมเมนต์แล้ว เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผม เบอร์โทรก็ไปผ่อในคอมเมนต์นะครับ ก็มีนะครับ ถ้าใครสนใจ เหลือ 8 ขวดนะครับ สีแดงสดเหลือ 8 ขวด สีชมพูเหลืออยู่ 4 ขวดครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ พยายามจะไลฟ์บ่เมินดีกว่า ไลฟ์ประมาณสักบ่ถึงเกิ่งชั่วโมง แต่ว่าพยายามจะไลฟ์บ่อยๆ ดีกว่าเนาะ ไลฟ์บ่อยๆ จะได้อู้กั๋นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรื่องคลิปเข้าป่ายังขอพิจารณาก่อนช่วงนี้ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่อุทยานมาบอกว่าห้ามเข้าป่า เพราะว่าเป็นช่วงไฟป่านะครับ เป็นช่วงไฟป่า แล้วก็เปิ้นจะห้ามเข้า เพราะว่ามันอาจจะมีคนที่ลักลอบเข้าไปหาของป่าและไปเผาป่า ทำให้ไฟไหม้ป่าได้ ก็เลยหลีกเลี่ยงในการเข้าป่า แต่จะแวบนะครับ จะแวบเข้าไปเอาข้าวสารไปหื้อลุงผาอยู่ แต่บ่ฮู้คลิปใด บ่ฮู้เตื้อ ยังบ่ฮับปาก เพราะว่ารอบที่แล้วก็ฮับปากว่าจะไปหาลุงผา แต่มันก็บ่ได้ไปนะครับ ก็ยังไอยังอะหยังอยู่นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ มีคอมเมนต์อะหยังก่อ เดี๋ยวไล่ดูก่อน ไล่ดูย้อนหลังเนาะ สวัสดีคุณอะหยังเนี่ย คุณประนอม แล้วก็คุณอะหยัง KAMPOR นะครับ แล้วก็มีคุณนงเยาว์นะครับ คุณอะหยังอะ J โอ้ มันหยังมาหายไปติ๊กๆ หายไปเหียอย่างใดนี่ คุณอะหยังอะ JAOCHAI มันต้องชัยนี่แหละ แต่อะหยังชัยบ่ฮู้ เจ้าชัยเหรอ นะครับผม คุณภาษาญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ อยากให้ลงทุกอาทิตย์ จะพยายามนะครับผม สุดยอดแล้ว โอเคครับผม ประมาณนี้ โอ้ จะครึ่งชั่วโมงแล้ว แป๊บเดียวบ่ได้ แต่ถ้าไลฟ์สดอีกก็ม่วนดีเนาะ ผมว่ามัน ไม่ไอแล้วมาไลฟ์บ่อยๆเนอะครับผมแน่นอนครับ มันไอมันเป็นบางครั้งมันคันคอนะครับ เดี๋ยวถ้าไผ่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นก่อนเดี๋ยวไปดูในวิดีโอย้อนหลังเนอะ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ออกอย่างไรนี่